ไหนอ่ะตั้งกล้องยังไง โอ้ยร้อน จะตั้งกล้องยังไงให้เห็นเนี่ย ตั้งนี้ก็ไม่เห็น ตั้งนี้ก็ไม่เห็น ตั้งอย่างนี้ก็ไม่เห็น ตั้งเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวได้น้ำจิ้มมาได้น้ำแข็งมาด้วย ร้อนเท่าปะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม เห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคน ดูเหงื่อ ร้อน เรายังไม่ได้ทำกับข้าวเลย เราอาจจะไม่เห็น ได้แค่นี้เองอะ อะไรปิโป้ ไม่ให้กินของเขา ของเขา ใช่ไหม ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ใส่ไมค์เนาะ เขาบอกว่าห้ามกินเนื้อดิบ กินไปก่อนแล้วกัน นั่งลง นั่งลงก่อน นั่ง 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 จะนั่งไม่นั่ง โอ้ดูเหงื่อดิ ดูเหงื่อดิทุกคน ร้อนมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ไปเล่นกับเจโบเลย น้องนุ่นหนีเราไป หาน้องนนท์นะคะ เราก็เลยไม่มีเพื่อนเล่น นั่งลง นั่งก่อน นั่ง ให้น้องกินด้วย ไม่ให้ มันมีน้อย ได้มันนิดเดียวเองเนื้อวันเนี้ย ได้มันนิดเดียวเอง <laughs> ใช่เหรอ แข่งกับหม่อมถนัดเด็ก ไม่ได้ แข่งไม่ได้ ไม่ ไม่ น้ำลายไหลอ่ะ น้องน้ำลายไหลอ่ะ กินจุนะคะจุ ได้มาแค่นี้อ๋อนั่ง ไม่กิน สวัสดีค่ะ สรยุทธ์ ไม่ น้อง อุ้ยเดี๋ยวน้ำลายไหลใส่ของเขา ไม่กิน ไม่ นั่งก่อน นั่ง นั่งเดี๋ยวเอาขนมมาให้เร็วมันร้อน นั่ง เรากินยั่วขนจริงหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย อร่อย อร่อย ร้อนอ่ะร้อนมากเลย ไม่เอา เดี๋ยวมันเป็นพยาธิ ให้เราเป็นคนเดียวพอ คนเป็นอ่ะมันยังรู้แต่หมาเป็นมันไม่รู้ไง เดี๋ยวเราให้ขนมกิน ทำไมต้อง มานั่งมองหน้าทำไม เจ๊โบยังไม่ชวนเลย เดี๋ยวรอ เจ๊โบน่าจะบอกแม่ เดี๋ยวรอดูแม่มาถามนะคะ เพราะว่าปกติเจ๊โบจะไม่ชวนกับนา เจ๊โบจะบอกแม่แล้วแม่ก็จะบอกนา เพราะว่าถ้าชวนกับนา ก็เหมือนแบบต้องไปขอแม่อีกรอบ แต่ถ้าขอแม่เลยแล้วแม่มาบอกก็ได้ไปเลย มาให้กิน นั่นแหละ มันใช่เรื่องไหม เนี่ยน้ำลายหยดเนี่ย มันอยู่ไกลไง อ่ะ อยู่ใกล้ๆก็ได้ เอาให้เห็นแค่นี้ได้ไหม หน้ามันบานปะ ได้ยินไหม ได้ยินหรือยัง พูดดังอยู่นะ อยากกินตับวัว มีตับวัว มีแต่เนื้อวัว มาให้กิน มันมีน้อย ถ้ามีเยอะแบ่งอยู่ มีนิดเดียวเองเนี่ยแค่นี้เอง ปกติกินเป็นกิโลอ่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับกินเนื้อ กิน น่าจะกินเยอะ หน้าก็เลยบาน โอ้โห กินเก่งมาก เที่ยงคืนยังกินนะคะทุกคน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มาม่านี่ต้มทีละ2ซอง แต่ไม่ให้อ้วนได้เรื่องไร ไม่ชอบกินผักค่ะ คือถ้ากินเนื้อก็กินแต่เนื้อ คนอื่นอาจจะกิน ซอยจุกับผัก นาไม่กิน นากินแต่เนื้อ เอาเน้นๆเนื้อเลยค่ะ นี่ไงผักนี่ไง นี่เห็นไหม นี่ผัก <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> อย่าว่าแต่ระยองร้อนนะคะ สุรินทร์ก็ร้อนมากค่ะ ดูเหงื่อนะคะ ทำกับข้าว แค่ทำน้ำจิ้มเองนะคะ วันนี้นาทำปลานึ่งมะนาวนะคะ ทำน้ำจิ้มยังไม่เสร็จดีเลยอะ เหงื่อแบบท่วมหมดแล้ว ยังไม่นึ่งปลานะคะ แต่ทำน้ำจิ้มแล้ว เพราะว่าพ่อก็จะมาจากไถนาก็ ทุ่มหนึ่ง เราก็เลยยังไม่นึ่งปลา เพราะว่าถ้ากิน ปลานึ่งมันต้องกินร้อนๆ ร้อนทุกที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าเข้าหน้าฝนมาแล้ว1สัปดาห์ ยังไม่เห็นฝนตกสักกระเม็ดเลยค่ะทุกคน ร้อนมาก มาแล้วมาแล้ว เนี่ยซอยจุ มีคนบอกว่าให้กินให้ดูหน่อย ไม่ได้ไปพ่อบอกว่า เกะกะนะคะ แกก็เลยไม่ให้ไป เพราะว่า แกเพิ่งไปมาตอน บ่ายกว่าๆแล้ว แล้วนาต้องทำกับข้าวเย็นนะคะนาต้องทำกับข้าวเย็นทุกวัน อ๋อ วันนั้นไม่ได้นึ่งปลาค่ะ วันนั้นย่างปลาเผานะคะ ปลาเผามันจะเป็นน้ำจิ้ม ถั่วตัดใส่พริกผงแบบนี้แหละ ที่บ้านทำนะคะ มาเป็นนาเนี่ย เป็นคนคิดเมนูทุกวันปวดหัวชิบหายเลย แต่ละวันกินอะไร พอถามแม่ แม่กินอะไร แม่ก็บอกไม่รู้ ถามพ่อ พ่อก็บอกอะไร ไม่รู้ อ๋อ วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ วันนี้มาจาก ไปไหนวะ ไปนั่งร้านกาแฟมากับพี่นะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ พี่ส้มอ่ะพาแกพานั่งเมาท์มอยจนถึง4 โมงเลยกว่าจะกลับ ขอบคุณนะคะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว แล้วเราก็จะมานั่งกินขนมต่อ อร่อยมาก เสียดายไม่มีตับ เมนูมันก็จะวนอยู่นะคะ บางทีก็น้ำพริก น้ำพริกก็น้ำพริกหลายวันติด เดี๋ยวก็น้ำพริกปลาทู เดี๋ยวก็น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลากระป๋อง วนกลับมาอีก ต้มฟักกับปลาทู ต้มปลา ย่างปลา นึ่งปลา ต้มกระดูกหมู ต้มขาหมู วนอยู่อย่างเงี้ย หมดเมนูแล้วค่ะทุกคน อร่อยมาก กินอยู่คนเดียว นาผู้ไม่กินผักนะคะทุกคน นาเป็นคนชอบกินเผ็ด แต่ว่าไม่ชอบกินผัก หมดแล้วอ่ะ เนี่ย ร้อน ร้อนมาก สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ